ช่วง ช่างสรรหามาเล่า
ช่างศิลป์ไทย ประเทศไทยเป็นดินแดนที่มีความงดงามและความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยมรดกทางธรรมชาติที่สอดคล้องกับวัฒนธรรม โดยเฉพาะมรดกทางวัฒนธรรมนั้นได้มีพัฒนาการสืบทอดต่อเนื่องมาตลอด จนได้กลายมาเป็นศิลปวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของสังคมมาจวบจนปัจจุบัน งานศิลปกรรมไทยหรืองานช่างสิบหมู่ที่เป็นมรดกตกทอดอยู่ในสังคมไทยนั้น ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าสมควรแก่การถ่ายทอด เหตุผลเพราะทุกวันนี้ผลิตผลของงานช่างฝีมือนับวันยิ่งจะเหลือน้อยลงไปทุกที เนื่องจากความนิยมและความจำเป็นในการใช้งาน หรือสิ่งของเครื่องใช้ที่มีความงดงามทางศิลปะเหล่านั้น ถูกมองข้ามจากคนในสังคมปัจจุบัน ขณะเดียวกัน ช่างฝีมือที่มีความรู้ความชำนาญก็เหลือน้อยลงไปด้วย ซึ่งหมายถึงศิลปวัฒนธรรมอันแสดงถึงเอกลักษณ์ของความเป็นไทยกำลังจะสูญหาย สรรพความรู้บางแขนงขาดผู้สืบทอดจนกลายเป็นเพียงตำนานเล่าขานในปัจจุบัน ดังนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องอนุรักษ์และเผยแพร่ความรู้ให้กว้างขวางออกไป เพื่อรักษาสมดุลทางวัฒนธรรมไทย ช่างสิบหมู่ในสังคมไทย คุณค่าความงดงามทางศิลปวัฒนธรรมในสังคมไทยล้วนแล้วแต่เป็นผลงานที่เกิดขึ้นจากการสร้างสรรค์ของช่างฝีมือหรือช่างสิบหมู่ในแขนงต่างๆ ศาสตราจารย์สิงห์ พิศรีได้อธิบายความหมายของช่างฝีมือไว้ว่า ผู้ผลิตศิลปกรรมที่งามน่าดูน่าใช้สอยเป็นอลังการ เครื่องประดับชีวิตของคนที่กินดีอยู่ดี ผลิตกรรมหรือสิ่งที่ทำเป็นอาชีพของช่างฝีมือนี้เรียกว่าศิลปะ ผลิตกรรมหรือสิ่งที่ทำไม่ใช่เป็นของที่ทำด้วยเครื่องจักร ตัวอย่างอาชีพต่างๆของช่างฝีมือคือการสลักโลหะ การแกะสลักไม้ การทำเครื่องปั้นลายคราม การทอผ้า และอื่นๆ ด้วยมีเยื่อใยวิชาชีพอันเนื่องด้วยการช่าง เช่น ช่างทอง ช่างถม ช่างไม้ ช่างรัก ช่างประดับมุก ช่างประดับกระจก เหล่านี้เป็นต้นก็เรียกศิลปะ อย่างไรก็ตาม หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมชได้แบ่งประเภทของช่างออกเป็น3ประเภท คือ ช่างหลวงหรือช่างทางราชการประเภทหนึ่ง ช่างศาสนาอันได้แก่ช่างที่อยู่ในภิกษุภาวะ ช่างเชลยศักดิ์คือช่างที่ใช้วิชาชีพของตนเป็นอิสระอีกประเภทหนึ่ง ช่างทั้ง3ประเภทนี้ได้สร้างงานศิลปกรรมและศิลปวัตถุต่างๆให้เพียงพอกับความประสงค์ของสังคมในยุคสมัยของตนมาโดยตลอด จากที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดจะเห็นได้ว่า ช่างฝีมือหรือช่างศิลป์ไทยจะมีอยู่4ประเภทได้แก่ 1. ช่างหลวงหรือช่างสังกัดกรมกองต่างๆทางราชการ 2. ช่างพระหรือช่างชีเป็นช่างที่ทำงานอยู่ในวัดวาอารามต่างๆซึ่งมักจะอยู่ในสมณเพศ 3. ช่างเชลยศักดิ์เป็นช่างอิสระ 4. ช่างพื้นบ้านพื้นเมืองจะเป็นช่างที่มีความชำนาญในการช่างตามแบบแผนพื้นบ้านพื้นเมืองของตน ช่างทั้ง4ประเภทดังกล่าวมานี้เป็นช่างที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างสรรค์งานศิลปกรรมในบ้านเมืองเรามาตั้งแต่อดีตดังปรากฏผลงานเป็นที่ประจักษ์มาจนทุกวันนี้ ช่างหลวงนั้นเป็นช่างที่สังกัดอยู่ตามกรมกองราชการต่างๆ อันที่จริงช่างหลวงมิได้มีแต่อยู่ในกรมกองช่างสิบหมู่เท่านั้น แต่มีอยู่ในทุกกรมกองทั้งที่ขึ้นอยู่กับมหาดไทยและกลาโหม เพราะกรมกองต่างๆนั้นมีหน้าที่ที่จะต้องก่อสร้างสถานที่ต่างๆที่ต้องอาศัยฝีมือช่างทุกชนิดตั้งแต่สถานที่อันใช้ชั่วคราวเช่นพระเมรุหรือพลับพลาตลอดไปจนถึงสิ่งก่อสร้างที่ใช้ในการถาวรเช่นพระอารามหลวง ปราสาทราชวัง ไปจนถึงสิ่งก่อสร้างทางราชการ การทำงานของช่างหลวงจึงถือว่าเป็นการทำราชการตามปกติ ช่างหลวงทั่วไปก็เห็นว่าตัวเองเป็นราชการประเภทหนึ่ง เมื่อมีโอกาสได้รับคำสั่งให้ทำงานสิ่งใดก็พยายามทำให้ดีให้งามจนสุดความสามารถเพื่อหวังความดีความชอบในราชการ มีทางที่จะได้เลื่อนศักดินา เลื่อนยศขึ้นเป็นขุนหมื่นและเป็นพระเป็นพระยาในที่สุด ศิลปะวัตถุที่ช่างหลวงได้สร้างขึ้นมานั้นก็เป็นของราชการไม่ใช่ของตน จึงไม่เห็นประโยชน์ที่จะเอาชื่อเสียงของตนไปผูกพันไว้กับศิลปะวัตถุแต่อย่างใด ช่างในพระศาสนา ซึ่งเป็นพระภิกษุนั้นจะปรากฏให้รู้อยู่ก็เฉพาะนามของท่านที่มีชื่อเสียงจริงๆ เพราะพระในวัดสร้างศิลปกรรมไว้ก็คงได้จดจำกันต่อๆมา แต่ก็คงมีอีกจำนวนมากที่ชื่อเสียงสาบสูญไป เพราะท่านถือว่าท่านสร้างศิลปะ เพื่อเป็นพุทธบูชาและหวังพระนิพพานเป็นผลสุดท้ายประการหนึ่ง และอีกประการหนึ่ง การลงชื่อไว้นั้นเป็นการยึดอัตตาและส่งเสริมอัตตาซึ่งผิดวินัยสมณะในพุทธศาสนา ส่วนช่างเชลยศักดิ์นั้น ลักษณะบอกอยู่แล้วว่าเป็นคนไม่ปรารถนาจะรับราชการ และปรารถนาดีในราชการ แต่ต้องการที่จะทำมาหากินของตนเป็นอิสระ เมื่อเป็นเช่นนี้จึงต้องปิดบังชื่อเสียงของตนไว้เป็นความลับ ยิ่งฝีมือดีเท่าไร ก็ยิ่งต้องปิดเป็นความลับมากยิ่งขึ้นไปเท่านั้น หากมีคนทั่วไปรู้ว่าช่างเชลยศักดิ์คนไหนฝีมือดี มีศิลปะสูง ช่างผู้นั้นจะต้องถูกเกณฑ์เข้าไปรับราชการในที่สุด ไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ นอกจากนี้คุณวิบูลย์ ลี้สุวรรณได้เพิ่มเติมช่างขึ้นมาอีกประเภทหนึ่งคือ ช่างพื้นบ้านพื้นเมือง ช่างเหล่านี้เป็นช่างที่มีความชำนิชำนาญในการช่างตามแบบพื้นบ้านพื้นเมืองของตน ช่างพื้นบ้านพื้นเมืองมักได้รับถ่ายทอดวิชาช่างมาจากบรรพบุรุษของตนและปฏิบัติงานอยู่ในท้องถิ่นของตนนั่นเอง ช่างสิบหมู่ อย่างไรก็ตามมีชื่อของช่างไทยอีกอย่างหนึ่งคือ ช่างสิบหมู่ ปรากฏเป็นที่คุ้นเคยอยู่ในสังคมไทยเป็นอย่างดี ซึ่งโดยข้อเท็จจริงแล้ว ช่างสิบหมู่นั้นก็คือช่างหลวง ที่จัดได้ว่าเป็นผู้มีฝีมือ และมีความชำนาญในการทำงานทางด้านศิลปกรรมในแต่ละด้าน เพื่อสนองความประสงค์ของราชการในส่วนพระมหากษัตริย์ คำว่าช่างสิบหมู่นั้น จะเป็นแผนกของงานช่างต่างๆตามทำเนียบทางราชการ ซึ่งมีอยู่ประมาณ10หมู่ใหญ่ๆ แต่ความจริงแล้ว งานช่างต่างๆอาจมีมากกว่านั้น ซึ่งเรื่องราวของช่างสิบหมู่นี้ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ทรงประทานพระอธิบายแก่พระยาอนุบาลราชธนไว้ว่า ตามปกติการปกครองเมืองสมัยโบราณ ย่อมเป็นจตุสดม คือกระทรวงเวียงวังคลังนา กระทรวงใดมีกิจจะต้องทำสิ่งซึ่งประกอบด้วยฝีมือช่าง จะต้องหาช่างชนิดที่ต้องการในกระทรวงนั้นเพื่อใช้ จึงได้มีกรมช่างมากมายกระจัดกระจายอยู่ในที่ต่างๆหลายกระทรวงด้วยกัน ตามที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวตรัสไว้ดังยกตัวอย่างให้เห็น เช่น กระทรวงวัง มีกรมทหารในเป็นกรมรักษาพระองค์ แต่มีกรมช่างทหารใน ขึ้นอยู่กับกรมทหารในนั้นอีกชั้นหนึ่ง เจ้ากรมที่เป็นหลวงประดิษฐ์นิเวศ เห็นได้ตามชื่อว่ามีหน้าที่ปลูกสร้างเรือนหลวงในพระราชนิเวศ คงมีขึ้นด้วยเหตุที่เป็นเจ้ากรมหรือปลัดกรมคนใดคนหนึ่งในกรมทหารใน ผู้เข้าใจในการปลูกสร้างจึงตรัสใช้ ผู้รับสั่งนั้นก็ต้องเสาะหาช่างมาเป็นลูกมือก็ตั้งขึ้นเป็นกรมทหารใน กรมมหาดเล็ก ก็มีกรมช่างมหาดเล็กเป็นกรมขึ้นอยู่อีกเหมือนกัน มีช่างเขียนช่างปั้นและอื่นๆอีกคล้ายๆกับกรมช่างสิบหมู่ นั่นก็เพราะเจ้าแผ่นดินต้องพระราชประสงค์จะทำอะไรเล่นเป็นส่วนพระองค์ จึงรวบรวมช่างต่างๆมาเป็นมหาดเล็ก เอาไว้ในกรมมหาดเล็กมากเข้าก็ตั้งเป็นกรมขึ้น อันนี้ฉันใดกรมช่างสิบหมู่ก็ฉันนั้น ช่างสิบหมู่เป็นแต่ชื่อกรมที่รวบรวมช่างไว้มี10หมู่ด้วยกัน ไม่ใช่ช่างในบ้านช่างในเมือง มีแต่10อย่างเท่านั้น พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าประดิษฐ์วรการ ผู้ซึ่งได้ควบคุมช่างสิบหมู่สมัยรัชกาลที่5ได้แต่งโครงบอกชื่อช่างซึ่งท่านควบคุมไว้มีดังนี้ เขียนกระดาษแกะหุ่น ปั้นปูนรัก บุฮากึงหล่อ ไม้สูงสลัก ช่างไม้ จำนวนหมู่ช่างในโครงนี้นับได้13หมู่ เกินกว่าชื่อไป3หมู่ คิดว่าจะเติมเข้าทีหลัง กล่าวโดยสรุปแล้ว ช่างสิบหมู่ก็คือช่างหลวง มีความรู้ความชำนาญในงานช่างประเภทปาณีตศิลป์และวิจิตรศิลป์ที่ได้รวบรวมช่างฝีมือประเภทต่างๆ จัดตั้งเป็นส่วนราชการขึ้น มีภาระหน้าที่ในงานสร้างสรรค์งานศิลปกรรม เพื่อสนองงานราชการในส่วนพระมหากษัตริย์ เรียกว่ากรมช่างสิบหมู่ ช่างในกรมช่างสิบหมู่นี้ แต่เดิมมีงานช่างประเภทต่างๆ โดยจัดเป็นหมวดหมู่ใหญ่ๆ ได้10หมู่ ประกอบด้วย 1. ช่างเขียน 2. ช่างปั้น 3. ช่างแกะ 4. ช่างสลัก 5. ช่างหล่อ 6. ช่างกลึง 7. ช่างหุ่น 8. ช่างรัก 9. ช่างบุ 10. ช่างปูน